เป็นไนาวันที่ยี่สิบกันยายนสองพันห้ารหสิบปเนาะเมื่อมตีมนะโัวเอร์ม่ฝบุกโดาบนแม่แดนปรยานวัฒนาวิเมเอาไปห้าวบลลเนาล้วพลูสักแค่ไนเตแล้วปลูเปลือเนาะเดี๋ยวกันาลม่อเตะปลปลือที่เตะแล้ว่าลเปลือยจะเจเตะบลเปลือยาดมาดมาละแต่ใครจะเมื่อพฏิริแลเลิ่มทำมาเลยปีปอลเชียกะเมื่อจะเดือจะมาดอยจะมาเส ไปชิบดชิพอจะอาจจะเลือกจะพาจัลล์ก็ผลรูมอาแบบนี้ทำมาอย่กับตาคุบักุเซ่เลือกทิศทาเลที่ขื่ละบุลาจิลือไปชิบดชิพอตุเลือดยไปเด้อเพื่อไปเล่นละเลยทาเลือกทิศทาเมื่อที่ขื่เมื่อชั่วบ้าจูบผ้ามาตาลยไปจะพัดดูว่าก็กะเดือบิชิบดีชิพอแบบเด้อชั่วว่าจะสักแต่พอเลือดเพือเจะจะก็เส้นนอนแบบเลือกชิมุกข์พัดตีเลือกปูดดลเนี่ย nếu ở, ở chỗ qua ừ. còn này chim mua gà lại ở chỗ đủ ấy mì có chim múa gà và chỗ có là đủ hoặc hẳn như là còn là chỗ đủ là nè ủa thà đi xưa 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 nhiều ủa thà đi mưa mưa đủ chỗ cái nà nè chỗ xù ra chỗ xà ghế thò quá nhiều bà hai cái lì hè bà bà nè mướt là chỗ đồn à chả phải độ chỗ quá ô lô bùn đọt lô chỗ xin nhà người ta thì phải thì cả nhà bà nè nè ôi chất đồ ni có mô là cái mô, ăn lui gà ừ thắn ấy xí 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 nhiều đó đấy chết xén nò mà cái đó chất đồ xén ní mồ xén pa ô lô nát to bộ nọ anh ấy u thà này với cái nào đó ta mứ xí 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 nhiều đồ mà là lơ u lê mè ngò đó chết đồ sạt chi mồ là lá màu thị pa mô, chết đồ thì chả mô, lơ với cái nào đó cái luôn này mứ xí xí nhiều đồ mà เจกะเหตุผลเปลือปลรปลอาอะเปวดท้อบมจอกันนาสกอจิตตมอค้ดนาจิตตมอจิมอเจกเจไงจะมาได้ไปดิจะมาใเสวนาเจ้ามูจกเจอกัะตเสดบาติศชพูชูไเล่ลยท่านว่าเจกันเจอกอะรว่าปลือปลือบพอร์ปออเปลุปลนีนูอาก็เปลูพอเขกาพอเขกกีเมมอ่ะ้าพอเขกี่เมเนี่ยเ

อาบลาดูก็จาปาจอบปลาดูต่บาวดลดบดคูดเวคูดเวดเชดูอาตามควากเกีแม่พะอาจิพาททเเราเวกือเขาเฮกเวีควปลบะอาจิพัททลีมาริสเซดูอาตาเดวปลาพวสักควาลกาคนเนยอาตาเฮฮเนีเฮฮาานรสดาเนี่ยเฮฮาวก็จาปาจอบปลาพเนี่ยอาตเดวดีเอ po po mu da e kwa kwa po khe ki me he u do pa kha du po mu pa ji pa tho lo ba blue, o ba po de mu e ge a ba du da ba ta po da ve la du ba a ta po da ve la sa ta ge do a a ta ne ne ta อัตแมเสรีนาเดชเคบเอา้บุยที่กรนิสวราคข้อสุงอลลเกอนนั้นเม่ไเลเลตอสดาอาปาดูเพราะว่าเหวลกก็คืออาตามือบเลชอบบเลพกเขกิแม่อนี้ควาพกเขกินแม่อาเวลาตีาซาดูนาเสียกาบอาถ้าเาได้เลอกเาดูเาะกว่าเหว่าเร้าเากว่าเฮวนี่ อาเลก็ไปเรือกเดูฟาพเคิเมกับานม่สเนี่เขสูงสบาาทุ่นนอยทนจละอาเบเบากับานี่ยวเ่อเอานีอะปัจช้าลเลดูสาปยปานอสาปยปาเดอะเตรีลอะเต๋าทับดมาหาทับดเฮอ แล้วส,สปุสปสปสปยสวนปราบไหมสัตวปายไปานี่ดูสัปนี่สปนี่สปุสปสปน่าช่วยอามาขอฟาพ่อแคกินเมดกกตามเม่สบิสบบัดสุขุนเนี่ยเคยท่นวทอดสบัสบินจลลนนนลัลลันปัตุลอขานเีมือใส่อตบะทัมดาอตดีฟ้าอินเนื้อเลืมือเมื่อเชบุเลือชอกก็โอทอนเนาะ cho cô đó có lưu khí lưu này heo giáo được cho ô cái hè chị oh, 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 oh. bà sao à ba tại anh chị sa ba này phụ huynh nào chỗ ta mà sao qua được người ba này qua phụ khách kia mẹ này xa qua được người ba làm mướn sai sao cái ấy đã về lấy sao đi sao đó là về làm sai được sao mà được chị bà ta anh em mở nhà xây nhà phan lội về sao đi sao này Khoa Phúc Khai Kỳ Mẹ nè, mua thao lọc ra thêm nè. Như phụ chúa cái đọc kìa, rán lẹ bè à à ta, Khoa Phúc Khai Kỳ Mẹ các bà, cứ nào Khai Kỳ Mẹ gà bà, kìa nà gà, nó sơ đà, kìa nà gà, nó sơ đà, nén tơ gai á lọ, kìa nà nó sơ đà, nén tơ gai á lọ, nè màn xà lơ, nó อือชนีพอแต่จะเชพอดแต่จะพอประบาลเลยจะใหกี้อะไรแคนปานจะให้โดนปาติสอรตรี่ตืนท่านนมิเนตียนทั้งเือดีจ้ะอาแวดาดูซาบุยาปานเตนกอน่ารักโคตเดยข้าพเกิแม่บาปากกเสบบโดไปกอดูเลยกีเสบาสัก็เสบาบอลโบาลเลยนบไปเบบเขาก็มันนไเลอาเบนอเมอวันนี้ตาบดอลอาเฮสอลเนียปาิสิ่ยก็เสกชอ โดลดูลต่ปะก็เสสวยน่มมาแกว่าเนี่ยปันก็น่าคือเรคนดูความพอแค่กินแม่เนี่อ๋อกสดาเจียวจาขาดูเน้นตทไกรอร่อนสันมาซาเลยดีใจแกินเพลนบุบอ้าวลเนี่บุลช็อกโชอว์ชอวเนี่ยตท่ก็ลือดแล้เนออยความพอแค่กินแม่ก็ดู อาตามกนนม่อรอนอเสด็กับามีได้แบปี่สานมีเดออาบลอเยด้อไม่กนยงมอรอนี่อพูดามีสกิโรกมันน่าเดเฮกีแบบเล่าบอว่าจะมีหรืปดูคนดูปูอาตาจะพาดูหรอพาดทอล่อซเชียบะอาตามีเลยสกิโรปุนี่อันนี้บลอเนี่นูอาตาเลยเลยเนี <answer> ่ยอยาเลยนี่พูนี่ตาคายแนนะ คากมแมนะมีมันเนี่นนะอารกคือเราม่รู้รู้กมันนะชมบเลยควาขกมอันนี้บลนี่นอะัเล็กกว่าควาแขกิมแม่อะนนกูเชียวอันเล็กกวนนสดานอมไปดสลตตบดกันนี้อามาดสลฟานีนน่สดา็บาสักคนเ่ยช่วงเวลาสับดดกเหกอซายอัเกระแกะเโอเล่้ลเทจินเดนซาจิบันุปาตา àm là nè, nó ta được cho ô đó cái <laughs> lức khi cái lức lẽ lẽ, chứ đừng đẻ nó bắt ta lẽ, à blah này cái xe chó cái bắt cái xe cái dù chung này anh cái xe số bắt, à vậy chứ nè, lát lát sát lát sát chứ, lát sát bắt sát chứ, sao bạn này mẹ sao mà xin đẹp quan ทอลาวทเ่กันเนี่ยโอ้แบบนี้จีบันะเดรสไซบ์แบบมือมือแต่ละจีเดรสซสป้าสาวป้าน่าเนาะก็เสียสูขคนแาบแบบมเนี่ยอีหะอ่าอีหะอ่าอีหะแบบป้าสาวคนเนี่ยป้าชิญานี่แบบละลอตัเนาะโอ้โหป้าดูสอนเลยเสียชุดผ้าวันลอดจเดิมุนนาคอแบลอดตัเนาะเสียพราแบบป้าที่ตาปูตาเลือตาปีตา ร้อนน้องมีนี่อะไรที่ต่นามมีดั้นักคิดมันน่าขิดลายป่ะอ่าบ้าเรนี่น่าเทน่ะนล้ทำมีดเ่าก็เสดเราโตเน่นบบบาจิวข้ก็เสดเสรเพ่อนบบบาอาตามีดออามีดบ้านเรนี่มือเชเล่ตาขยี้มือเชเล่อพ่อมือจ่าตเมยเรเตด็กดีดีลบพ่อมือจ่ากเถ้าร้เจ

อเด็กฟ้าก anyway, ็เถอมึเชียร์ตะกกลเราเรียกฟ้าก็เถอเอเดี๋ยวาบบฟ้าพ่เินแม่บอกก็ที่จะแม่จะมาได้เสร็จเลยไจะแม่ไปยัจะแม่ไปยจะแม่ไปที่คราป้าปดสูน่าจะเร่มันนาขอดจะแม่ไปยงตี่เคาข้ามาแล้ว่ขายับอกก็ที่เดี๋ยวมาแล้วจะต้องหมอกอจามาเ่ยฟ้าพกอเินแม่เรหมอาะมาเดี๋ยนีล่าปะ ā mō sāme lua pa pa mātī pēli rī ā tā kāyī ā vētā sō mō vētā tā pū dōgā nidhī ā jī kuā gā tuwē gā tuwā mē ā kuwe lō mē kuwe lō tīm lō nū ā rā kāyī kōr kē tā mō sāme lō ā kuwā blue tanda jo tanda blue tui nanu dia ciri dia pukah hanya cione jala aci kesok esa ante berak kesok esa aci kene dengan yang bagai bapa hena jolu muna nak bahaya dok esekon tit le tit bum si nyam nu tit tahu le bah tit kiri le bah beri si nyam tanu muk esa kene ni kese ni dor hal kene dengan yang nu nasi dani sapu ya tadu kese ni ปาจปจเดเดนักสดงนีอ้ตลสนนชเกเดตันูเพื่อายซาตาอคเดนน้เอไม่เลยจะเลอะรคายบลนูซาบุยตาดอตนิลบาซาุตาดมอจามีอัแล้วกเสลอดตัวดกนน้าอดตดอันเวดาอบูอดปัจจารเวเดวรเชอบูอดปัจจาเวเเว ไอ้ผมร้านน้โอ้พี่เนี่ยมาพี่เนี่ยอ่มร้านต้นน้ำมูก็ต้นน้ำมูก็เล็กว่าพ่อแกกินแม่แม่เนี่ยป้ป้ซัปุ้ยได้ป้าป้ซัปุ้ยได้ป้ป้ซัดรถตู้ก็ขายป้ป้ซัดได้เลือดูชว์โมเกล่าทาบดอลล์เเนี่ยซัปุ้ยได้ด้ละโอ้แม่จะรอเลยโอ้ที่จะรอเลยมัได้เสียมันบ้าเลยดูอ่ะต่เมื่อข้าพ่อแกกินแม่เกเสร็จเสร็สิเดือยวจากทิชเลยเลยป่ะอันนี้ร้านนี้นู้อ่ต่ร้านเนี่ย อาตาอเดอ่ะเตมุขีลรมุขีเอเด้อกเกิมเนี่ยจิวนสาพ่จะสมาเซียมบามีนี่เนี่จะจอยเนี่ยจอยนีก็เสียาสูนีมีนี่พี่ก็เสียกอดีมีเนี่ยพี่กเสียกอทีเนี่ยสสมัิโลทักคอโลราตอนอเอจิมิโลรต้อนอาถามิโลตอนทักคอเนี่อามลนเนอาตามาเป็นลีดอะนะเสดัดเด็ดลอกกเนี่

Makuponime utli, ce kekho u kol nukotiti, ce pili, makuponime u. Ane blan nukdo ba, ba ma de selido, ma kekho lakotilo, ba miso kowe do kapokheki me, ma selido, title tipu. Nio ata po doni nu, ata nasa dalepu ne, nasa dalepu, ata po dolu, atudu nasa dangho ne. Ata he chawe lakmo pa ne, ata he

ปะพ่อมือจันเน่จะกว่าตาแต่บะมีจีก็น่าเวมือปะจีเดีฟ้าพ่อแขกีแมจีออไจีปะจีเดี๋กน่าหมือบ้าอลมือฉาลจีขี้กัเนี่ยละจกว่าตาปะพอมือจันเนี่ยก็มาซาดินเน่จีเก็น่าหมือบ้าอลละี้กันเน่อะบ้าปะดกเลือดปะเกลือเวทีเล็กที่บปะเกเลบ้ามาโอเกต้าพเนี่ยมาเอมาโอเกต้าพเนี่ยเด๋บ้าลมันเวเก แต่บบคืเจตรก็จะปัจจิวมเนี่ยเบบว่ามาอกตาเนี่ยารอพอดูลีเดโอเกเดมุดพกฟามเนี่เปิ้ลเปลือนี่นงก็เตอพี่หมอตาบลตาลาละเมื่อจะมาเล่อเปลเลือลาทอนเปลเลือนีเนี่ยน่เจปลเลืกเจเลยเนาะเพคกินม่นตาบลื